ยายถือไว้นะ
มาแล้วค่ะ พี่น้องนั่งค่ะสองชั่วโมง
บ่ฮอด
สองชั่วโมงอยู่กับน้ำตาลนะคะ
ฮอดบ่
วันนี้ใส่เสื้อขาวคือกันเลย เสื้อ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านช่างนนท์นะคะ วันนี้มีคนมารับด้วยแม่ต้อยกับลุงทิศนะคะ แล้วก็ ถ้าเบิ่งกันว่าผู้ใดอยู่ทั้งรถแน่นะคะ พี่น้องอาจจะเป็นลูกสาวหรือกับคุณยายด้วยนะคะเพิ่นมาหาพอร์ตทีนะคะ พี่น้องเพิ่นมาหาพอร์ตทีเดี๋ยวฮอสสิไปเจอกันที่บ้านพักวันนี้เราจะได้ไปซ้อม เต้นซ้อมรำกับไลฟ์นาริตะไลฟ์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะพี่น้องมีแขกรับเชิญมาหลายๆ เดี๋ยวรอเพิ่นมาหับนะคะ อีกสักหน่อยเพิ่นมาฮอดค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าใครอยู่บนรถบ้างนะจ๊ะโอเคค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบอกคุยเดี๋ยวสิพาคุยกันอยู่ทั้งรถนะคะคือเด็กเขามาในเรื่องนะคะ โอเคเราเจอกันจ้า
ยายถือไว้นะ
มาแล้วค่ะ พี่น้องนั่งค่ะสองชั่วโมง
บ่ฮอด
สองชั่วโมงอยู่กับน้ำตาลนะคะ
ฮอดบ่
วันนี้ใส่เสื้อขาวคือกันเลย เสื้อขาว
บ่มีเสื้อใส่
ที่แรกว่าสิกัน ที่แรกแม่ว่าสิไปซื้อเสื้อยืดเห็นเธอ ว่ายเธอใส่เสื้อยืดหามเอาตรงลงค่ะ อยู่กับยายนวลนะคะ
จ้า มาเที่ยวตลาด
มาเที่ยวตลาดนะคะ
จ้า
เออได้โอกาสเพราะว่ามื้อแรกสิได้เขาไปซ้อมนะคะพี่น้องเขาไปซ้อม
จ้า
ซ้อมเต้นซ้อมเอยนาริตาไลฟ์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยายนวลได้อีหยังแน่มื้อนี้
ไอ้หลายอย่างอยู่นี่ขอบคุณแม่มีช็อตมีอะไรนะขนม
ได้หลายอย่าง
ยอดอยู่บ่
ลุงทิดนะคะเป็นคนขับรถก็แม่ต้อยพูด
จ้า
แม่ต้อยอยู่นักเลย
ได้ล่ะแฮะ
เห็นบ่เห็นบ่
สวัสดีค่ะ
โอ้แน่แม่
โอ้หนาว
นะคะ โอ้แน่เอา ที่แรกว่าสิขี่รถเข้าไปอัน
อ่า
ที่ที่แรกว่าสิขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปก็เลยว่าบ่ขี่ดีกว่าก็เลยว่า เออ ถ้าไปแล้วมันมันฮ้อนนะนะย่านดำเพราะว่าจากของกระดำอยู่แล้วนะ
อ๋อแล้วแล้วแม่สิกลับจั่งใด
ฮะก็นอนบ้านสวนนิรุยไงจ๊ะ
บ่อึดหม้องนอนดอก
หมออืดบองนอนค่ะนอนออฟฟิศก็ได้เด้ล่ะ นอนกับน้ำตาลก็ได้เด้ล่ะ
มื้อนี้ซ้อมร้องเพลงหรือว่าซ้อม
อืม
หรือว่าซ้อมแม่ซื่อซ้อมเต้นเหรอ
ซ้อมเต้นค่ะเพราะว่าสิโชว์ใหม่
ซ้อมอยู่ใดวันนั้นแม่อยู่เหรอ
ออฟฟิศ บอออฟฟิศ
โอ้
ที่เดิมเพราะว่าวันนี้ เพราะว่าเป็นวันพฤหัสแล้ว เพราะว่าเรามี ซ้อมแค่สองวันเอง นะคะ ได้พิซซ่าหิวนั่นหิวนี่เคสบอ อืมเป็นกำลังคุยกับเคสอยู่วันนี้ได้เสื้อได้เสื้อมาให้หนูนำเด้ ชุดนอนแบบใหม่
เดี๋ยว
อืม
ชุดนอนแปดสิบสิบแบบ
เอาชุดนอนกับอยากให้ใส่แล้วก็เอามาให้เคสน้ำเคสกับแบบนี้น้ำนะครับพี่น้องโอ้ยคอยถ่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงอีหลีเด้อ
อ้าวโห
อืมอาบน้ำแล้วแต่นั้นโดนหุ่น
เบิ้งเบิ้งข้างหลังรถเนี่ยค่ะก็สิสองชั่วโมงไปทางใดพุ่นอ่ะ
พี่น้องบ่
สิว่าสองชั่วโมง
ว่าว่าจะถวยโฟม
แม่ต่อยเก่งมาก
เก่งมากนะคะ
เก่งไหมพวกตัวเก่ง
มีแต่คนเก่งๆนะครับพี่น้องก็คือว่าเขาเต็มที่น่ะนะเนาะแม่เนาะ
เขาเขาโลตัสประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สิซื้อเนื้อซื้อหมู เขาตลาดอีกชั่วโมงหนึ่งซื้อผัก
อืม เออ เออ
แม่ต่อยเก่งมากแบบว่าแบบว่าซื้อแบบว่า
พอใจที่ตัวเก่งเหมือนกันขับรถเก่ง
เออ
ไก่บักไก่
ใจเย็นมาก
เป็นไดยายนวลในลงยางตลาดอยู่บ่
งาน
ยังได้ข้าว
ไปซื้อกระจ้า
อืม
ปุ้นมาอันเดียว ยำ
ยางนั้นโดนนะแต่ขอบคุณมาอันเดียว
ว่าท่านตรวจว่าท่านตรวจทรัพย์สินกันเด้อ
เอา
เออ
แล้วก็อ่าน้ำตาลได้พิซซ่าถาดเล็ก
ได้หลายอยู่
ได้ซื้อเสื้อผ้าอยู่บ่ ซื้อครีม
ซื้อเสื้อเสื้อใน
ไหน
ซื้อครีมซื้อหยังท่าอยู่บ่
บ่ซื้อแล้วซื้อเสื้อใน
อืมซื้อเสื้อในใส่นะคะพี่น้อง
มื้อนี้ได้สอบบ่เขาบอก
ร้องกี่เพลงรอบนี้
บ่รู้สัตว์ถ้าต้องหาสคริปต์อย่างเดียวคันถามว่าร้องจักเพลงเราเราจะบ่รู้
เมื่อคืนคือสิร้องคักแท้เมื่อคืน เมื่อคืนแม่บ่ได้เข้าไปเด้เมื่อคืน
โอ้ บ่ได้ร้องร้องนิดเดียว
อืม คืนแม่บ่ได้เข้าไปเพราะ
บ่เห็นแม่
เอา นอนรัดแรงเว้ยเมื่อวานนี่นานา นัดกันแล้วว่าสิเข้าไปเฮ็ดงานซอยแม่คิง บ่ได้ไปค่ะนอนรัดแรงตื่นสองทุ่มค่ะดึกแล้วฉันก็บ่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปผู้เดียวแล้วเว้ย ฉันก็ย้านคือกันเว้ย
อ๋อยากนะเนาะเดี๋ยว
อยากผู้เบาหลัดทาง
อืม
อ๋อ
ย่านผู้บ่าวแล้วนะแล้วเมื่อนเมื่อกลับมาจากขอนแก่นนั่นหุ้ยพ่อใหญ่ลุงพ่อลุงทิดนะคะ เหยียบนะคะว่าสิรับตาลงก็บ่ได้รับค่ะ
ว่าเป็นห่วงก็เพื่อกิตติมศักดิ์ของเฮา
เป็น เป็นห่วงโซเฟอร์ที่สุดยายนวลเอาย่าน เบรกแล้วเบรกอีกอยู่คอยรับตาลงในข้าวหนึ่งก็สะดุ้งขึ้นมาหัวขวนตะอีมีกรอบ
ว่าแม่นหยังเด้
อือ
นี่กว่าที่จาดตะมู
เออจัด
อันว่าแม่นหยังเด้พอลุงทิพย์นี่ช่วยอยู่แล้ว
เออ
อันก็สิว่าสัตว์ อันเขาว่าเขาสิไปทางตรงว่าเพิ่นว่าเขาสิลา เขาตั้งสิไปทางตรงนะเบื่อนะเพิ่นจาดหมู่วันนี้หมู่ก็เลยตื่น
อุ้ยแบบ กล้องอาจสิกระตุกกระตุกเนี่ยนะครับพี่น้อง ทุกวันนี้รู้จักเปิดหน้าขึ้นเนาะ
อ่ะมามันหน่อย
อืม
ปวดหัวแล้วอะ
หูเฮงมันได้เนาะเดี๋ยวจะพานางไปทำเล็บด้วย
เบิ่งก่อนค่ะซ้อมระบบแต่ว่าบ่บ่ได้
แต่นางทำแป๊บเดียวเอง
ก็อยู่
แป๊บเดียว
หนูต่อเล็บนะ
ฮะ
ต่อเล็บ
ต่อน้ำบ่
ต่ออยู่นอน
อืม
มันสั่นมันสั่นเกินไป
มันสั่น
มักเล็บสั่น
นางมามักเล็บสั่น
ว่าเล็บสั่นอยู่นิ้วมันสั่นเนาะ
เงาสวยแห่งวงการ ผู้ใดก็อย่ามาว่าลูกข่อยดำเด้อข่อยกระดำคือกันนั่นล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะต่อรถ
ที่เดียวกันล่ะ
อืมสีเดียวกันยังว่าคนยังว่าแม่นนั่นแม่นพวกเจ้าได้มาถือบ่องกันเนาะว่าซั่นเอายายนวล
ว่าเลย
ว่าข่อยกับน้ำตาลบ้าน แม่นโค้งหน้าพวกเจ้าแม่นคือกันเนาะว่าซั่นสิมาคือกันอีหยังเพียงแต่ว่าพวกข่อยดำคือกันซื่อๆ
ว่าเลยว่าเป็นหยัง
โอ้ยวันที่อ่ะ อุ้ยเดือนนี้ก็จะได้กลับแล้วคิดถึงทุกคนเด้บัดนี้
ฮู้บ่ว่าน่ะละละหัวกันไหนเนาะ
ฮะ
ยังก็
ถามยายนวลติล่ะ
ถามยายนวลบ่
อะไร
ยายนวลฮู้บ่
โมหยัง
ฮู้ว่ามาดามจะสิกลับแม่นบ่ฮู้แล้ว
ว่าหูเด้อวันที่แม่ลืมแล้ว
เซาเก้าลืมอีกแล้วเว้าสามเทื่อแล้ว เซาเก้าสิเมื่อเมืองนอกแล
โอ้
้
เอาการกสิบ่เลือกตั้งซะก่อนบ่
ว จักสิเลือกผู้ใดล่ะเว้ย
เอาก็มีสิทธิ์เนาะ
อืม
เลือกตั้งนี่หยังอ่ะ นายกเหรอ
เออ
แม่นอบตอบต
โอ้นึกว่านายกประเทศอะ
อ๋อ
โอ้ย
บ่สิฟ้อนจักหามือ
ว้าโอ้ยยาย <laughs> คือสิเว้าให้เราคักแท้
เอาดีใจเล่า เนาะ จ้ะ
เออถ่ายคลิปอยู่ อย่าเว้าแนวบ่ออกมาแล้วส่องลูกเด้อ
ตัด
เออ ตัดออกนะคะ ใส่โทรศัพท์นั่นมันทักไปหาก็บ่ตอบเนาะยายนวลปานนั้นน่ะมี
โทรไปสิบสายแล้วก็บ่รับ
อืม
ผู้ใดก็ว่า
มันเบิ่ง YouTube มันเบิ่งอยู่ว่าซั่น เบิ่งแต่อย่างเดียวฟังแต่หมอลำแต่อย่างเดียวเบิ่งที่ไรพี่น้อง เอาโลด ความร่าเริงความสนุกสนานได้ออกนอกบ้านนะคะมื้อนั้นก็พ้อกันอยู่กับน้ำมนต์ทางก็ถามแล้วว่าเจ้าไปใส่ถือกระเป๋าลองซองลองซองอยู่เอา อืมคือจัง
ไปใส่ละยายนวล
คือจังคนสิไปเล่นไพ่นี่ล่ะคนละเมื่อย
เดี๋ยวกระเป๋าเสีย
เอา ออกจากบ้าน
เออ
นี่แหละเขาว่าออกจากบ้านนั่น ทำตัวเป็นขุน
อืม ยัง
ฟังบ่รู้เรื่องแน่
มันกางเกงมันผ้ายืดนี่หว่า
สบายหนูบ่ได้ใส่
สบาย นึกว่าสิมากับโกกีนำ
อ๋อ
พี่บ๊อบบี้ว่าตื่นบ่
ฝ่าวแล่นมาได้นี่บ่ฮู้เลยว่าสิมาอยู่ซื่อก็แล่นมาเลย
ถ้ากันไปเกิดอันนั้นอยู่เกิดฝ่ายอยู่
อืม เมื่อวานนี้น้ำตาลก็ไปถ่ายงานนะคะ กับพี่บิ๊ก น้ำไหลแห้งมาน้ำตาล
แห้ง
โอ
บ่ค่อยแห้งปานใด้
ยายนอนก็ไป
เอายายนวลกลับไปบอกวาน
อ่า
ก็น่ากลัว
โอ้ยย่าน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 คนคิงลูก
นะ น้ำเนื้อสันเป็นตะยาน
เออคนคิงลูกย่าน
มันไหลแห้ง
ตะกี้ย่านบ่ย่านหรือกูมัวเป็นหยังจะไปย่านน้ำ
เดี๋ยวเขาฮอดออฟฟิศแล้วเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเขาสิเด็กขนของลงซอยแม่ต้อยน้ำนะคะพี่น้อง มื้อนี้มีคนมาหับถึงร้านเลยนะคะ ลุงพอพอลุงทีดนะคะ โซเฟอร์กิติมาศักดิ์ของมาดามจูนเอง
ไม่
ว่าดาม
จีน
เนี่ยไอ้มันว่าจานเลย
จูนบ่
จาดแล้วจาดอีกขอว่าได้นอนอีหลีมือนั่นโอ้ว่าได้นอนอีมีก่อนขอว่าอีมีก่อนว่าจะต่อยเนาะ
เออ มีกอดที่จาน
ศาสตร์อีหยัง
เอายาน
อัน
รถอันอันไฟท้ายรถสิบล้อมันบ่มีไฟ
อืม
หือขอว่าคุณต้องคิดคุณต้องคิดขอว่าคนรับตาลงในข้าวหนึ่งมาถึงสิบวิพอกระสะดุ้งอีกจนมือนั่นขอบอนอนเอา ขอบอนอนนะคะนั่นแหละครับพี่น้อง
อันนี้เราก็
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
สิบ่นั่นจะบอกเราก็สิ
มัน
ก็ได้
บ่ได้นอน
บ่เป็นอย่างดอกพี่น้องเฮาก็ซีไว้แต่เพียงแต่ว่าเฮาก็เฮาก็ย่านเนาะ อืมความความย่าน นะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องเพื่อกันมาตลาดนะคะที่เว้ามัวเว้านัวหัวมวนกันนะคะเว้าผิดเว้าถืออยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องน้ำตาลหวานน้อยด้วยนะคะแล้วก็ช่องแม่ต้อยด้วยนะคะแม่ต้อยแส
ของแม่ต่อของแม่ต่อพ่อติดตามเยอะแล้ว
อืม
ก็ติดตามอยู่
ของแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นะคะแล้วก็พอลุงทิศนะคะพี่น้อง
อ่า
พอลุงทิศด้วยนะคะหากพวกเฮาหน่อยๆแต่ขอให้หักโดดๆนะคะฝากถึงยายนวลด้วยนะคะความสุขของพวกเฮามือนี้
ช่องยายนวล Channel
บ๊ายบาย
ยายนวล Channel นะคะ
บ่มีบ่มี
<laughs> บ๊ายบายนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ